Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับหลังจากอัปเดตเวอร์ชัน ห้าจุดสองจุดศูนย์ ไปนะครับผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยก็ยังงงงวยกับบางอย่างอยู่นะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้รวบรวมมาให้แล้วกันนะครับสำหรับ หก เรื่องนะครับผมที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมหลังจากอัปเดตเวอร์ชัน ห้าจุดสองจุดศูนย์ ไปเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันเป็นแบบนั้นนะครับผมและต้องแก้ยังไงอะไรยังไงนะครับผมไปรวบรวมมาให้ครับ หก เรื่องด้วยกันไปดูกันเลย เรื่องแรกนะครับผมบางคนอาจจะแก้ไขได้แล้วทำเป็นแล้วนะครับผมแล้วก็เกมมีประกาศเพิ่มขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับเดี๋ยวเอาต้นตอก่อนแล้วกันนะครับผมหลังจากอัปเดต ห้าจุดสอง มาเนี่ยครับสำหรับการยิงนะ stunning นะครับรวมถึงการยิงแบบ blitz curler เนี่ยบางคนบิสไม่ติดนะครับยิงโค้งไม่ติดนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ จังหวะนี้นะครับผมปุ๊บป้าเข้าไปมันจะยิงแบบตักๆคือมันไม่ติด blitz curler นะครับผมอ่าดูฝั่งนี้นะครับอย่าเมานะฮะปุ๊บไม่ติดไม่ขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับผมปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็รวมถึงการยิงแบบ stunning นะครับหรือว่ายิงม่วงนะครับผมดูฮะตุ้ม ส่วนใหญ่ประตูจะเซฟได้นะครับ patch นี้นะฮะสาเหตุเพราะอะไรหนอตุ้มเอ๊ะทำไมมันยิงตรงตัววะตอนนี้ครับ ตุ้ม เป็นเพราะอะไรทำไมยิงบิดไม่ค่อยขึ้นนะครับแล้วก็ยิงม่วง stunning ทำไมชอบยิงตรงตัวประตูเหลือเกินนะฮะสำหรับ patch นี้นะครับ อ่ะวันแรกเนี่ยบางคนอาจจะงงงวยนะครับแต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะแก้ปัญหาได้แล้วนะครับคือล่าสุดเนี่ยเกมก็ได้มีประกาศมาเรียบร้อยแล้วสำหรับปัญหานี้นะครับผม Shooting Command Issue นะครับผมก็คือปัญหาเกี่ยวกับการกดคำสั่งยิงประตูนั่นเองนะครับผมใน patch ห้าจุดสอง นี้เนี่ยก็ยืนยันแล้วว่าพบปัญหานี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยิง Stunning Shot นะครับแบบ Touch and Flick Visual Patch ก็เช่นกันนะครับผมยิงทุกอย่างเลยรวมถึงการยิงแบบ normal ยิงแบบปกติด้วยนะครับผมเจอปัญหาในเรื่องของการยิงแล้วมันไปตรงตัวประตูนะครับเนี่ยไปยิงตรงประตูตลอดไม่ออกข้างไม่ออกซ้ายไม่ออกขวาเลยนะครับผมและรวมถึงลูก blitz curler ด้วยนะครับผมยิงแล้วไม่ติดนั่นเองนะครับปัญหานี้เนี่ยทางพี่โคทราบปัญหาแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะทำการแก้ไขให้ในการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับอ่ะอันนี้เกมเพิ่งประกาศสดๆร้อนๆเลยนะครับแต่ทีนี้แล้วระหว่างนี้เนี่ยระหว่างที่เกมยังไม่ไปแก้ปัญหาเนี่ยครับเราจะยังไงอ่ะเราจะต้องจำใจเล่นแบบนี้ต่อไปเลยครับผมมันก็มีวิธีแก้แบบเฉพาะกิจไปก่อนนะครับปัญหานี้นะครับจะเกิดขึ้นกับคนที่มักจะติดนิสัยเมื่อยิงแล้วเนี่ยปล่อยมือทันทีนะครับผมปล่อยมือซ้ายปล่อยอนาล็อกทันทีนะด้านซ้ายที่ควบคุมทิศทางเนี่ยนะครับผมเนาะ เนี่ยถ้าเราปล่อยมือทันทีนะครับผมมันจะยิงไม่ขึ้นยิงไม่ติดนะครับผมคือ ผมอะส่วนตัวนะฮะผมไม่ได้ใช้วิธีแบบนั้นนะครับผมผมก็เลยไม่เจอปัญหาในช่วงต้นนะครับผมแต่ก็มาทราบว่าหลายคนเจอปัญหาเพราะว่าใช้วิธีแบบนั้นนะครับผมคือถ้าสำหรับคนที่เล่นเหมือนผมนะก็จะไม่เจอปัญหานะฮะผมเนี่ยเวลาจะยิงนะไม่ว่าจะยิง blitz curler หรือ stunning นะครับผมจะไม่ปล่อยมือซ้ายฮะผมจะกดค้างไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะฮะเนี่ยครับ ปุ๊บนี่มันก็จะติด blitz curler นะฮะเห็นไหมคือมือซ้ายผมอะอนาล็อกผมอะเวลากดนะฮะสังเกตดีๆนะฮะ ผมจะไม่ปล่อยนะผมจะกดค้างไว้นะครับเช่นเรายิง Blitz Curler ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยอนาล็อกผมอะจะค้างไว้นะครับผมเสมอเลยนะครับเพื่อผมจะเน้นทิศทางว่าผมจะยิงไปฝั่งไหนนะครับ อ่ายาเมาร่างนี้ก็มี Blitz Curler เหมือนกันให้ดูนะฮะ เนี่ยผมจะกดค้างไว้เสมอนะไอ้มือซ้ายผมอะนะ ผมจะไม่ปล่อยมือนะฮะแต่ก็มีบางคนที่อาจจะเล่น ที่ผมบอกอะคือแบบกดพอบอลออกจากเท้าปุ๊บปล่อยมือทันทีนะฮะปล่อยอนาล็อกทันทีปล่อยมือซ้ายทันทีเนี่ย ถ้าใช้วิธีนี้วิธีเดิมเนี่ยมันจะไม่ติดครับทุกคนเนาะก็ต้อง เปลี่ยนมาใช้วิธีผมก่อนชั่วคราวนะฮะก็คือคุณอย่าเพิ่งรีบปล่อยมือซ้ายนะครับผมกดค้างไว้ก่อนจนกว่าบอลจะ สุดทางอ่ะจนกว่าบอลจะเข้าประตูไปอ่ะหรือว่าออกข้างไปอ่ะประมาณนั้นแหละนะครับอ่าลูกยิง Blitz Curler นะครับส่วน stunning ก็เหมือนกันครับทุกคนเนาะคุณต้องอย่ารีบปล่อยอ่ะ อ่ะให้ดูชัดๆอีกทีนึงนะ stunning เนี่ยก็เหมือนกันอย่ารีบปล่อยนะฮะกดทิศทางครับตุ้ม อันนี้คือถ้าเกิดผมจะยิงมาด้านล่างนะครับผมก็ค้างมือไว้ ดูนะ ด้านล่างนะครับตุ้มเห็นไหมมันก็จะ ควบคุมทิศทางได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยมือก่อนนะครับมันจะยิงตรงตัวฮะ ไม่ว่าจะเป็นการยิงแบบ stunning นะครับค้างไว้ก่อนครับตุ้ม ค้างทิศทางไว้ก่อนนะมือซ้ายอย่ารีบปล่อยนะครับ หรือว่าจะเป็น Blitz Curler ครับค้างไว้ก่อนครับสวบชนคาน ตอนนี้แก้ปัญหาลักษณะนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอเกมประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องต่อมานะครับผมอาจจะทำให้บางคนหงุดหงิดนะครับเพราะว่ามันเด้งขึ้นมาบ่อยซะเหลือเกินนะครับผมก็คือโค้ชบ่นนะแต่จริงๆมันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะอีกมุมหนึ่งก็คือว่าจะคอยแบบเป็นผู้แนะนำเรานะครับผมเป็นคนที่คอยวิเคราะห์ว่าเราควรจะต้องเล่นแบบไหนอะไรยังไงแต่บางคนก็รำคาญไงนะครับมันจะขึ้นมาตลอดเลยนะครับเนี่ยบอกเราให้ทำแบบนู้นให้ทำแบบนี้นะครับผมแต่ตอนจบเกมครับคุณสามารถไปวิเคราะห์วิธีการเล่นหรือคำแนะนำของโค้ชแล้วก็ผู้วิเคราะห์ให้เราได้นะครับว่าเราควรจะต้องปรับปรุงจังหวะนี้เนี่ยเล่นแบบไหนในอนาคตนะฮะประมาณนั้นนะครับผมแต่สำหรับใครที่รำคาญจริงๆนะครับผมมันก็สามารถปิดได้เหมือนกันนะครับวิธีการปิดนะฮะก็คือเข้าไปที่ตั้งค่านะครับผมการตั้งค่าการเล่นนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับถ้าสำหรับใครใช้เป็นภาษาไทยนะครับผมให้คุณไปปิดที่คำแนะนำนะครับตรงนี้นะคำแนะนำนะครับผมมันจะเปิดอยู่ให้คุณปิดนะครับตรงนี้จะเป็นคำแนะนำของโค้ชแล้วก็ผู้วิเคราะห์ที่มันขึ้นมานะครับผมไปปิดได้นะครับเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะฮะจะเป็นคำว่า advice นะครับผมเนี่ยก็ไปปิดได้นะครับอันบนนะเนี่ยครับปิดเปิดได้ครับผมถ้าจะเปิดก็คือคำแนะนำมันจะขึ้นมานะครับผมแต่ถ้าปิดก็คือรำคาญนะครับก็ปิดได้เหมือนกันแล้วแต่ชอบนะฮะแต่ส่วนตัวผมก็ชอบนะเดี๋ยวก็ชินเองนะครับผมบางคนบอกว่าไอไออันนี้เนี่ยเด้งขึ้นมาทำให้เกมแหลกเกมหน่วงผมว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ <laughs> น่าจะเป็นสาเหตุอื่นนะฮะเนาะโอเคอันนี้คือข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามนะครับถือว่าเป็นเรื่องใหม่เลยนะครับซึ่งก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับ <laughs> โดยเฉพาะสายฟรีนะฮะสายเขียวนะครับผมถามหาเขียวฟรีอยู่ไหนปกติแล้วนะครับแพ็ค Trending Card Player of the Week เนี่ยการ์ดเขียวนะทุกๆสัปดาห์นะครับเท่าที่ผมจำความได้ตั้งแต่มีการ์ดเขียวมาในซีรีส์ eFootball นะครับผมมีให้เราเปิดฟรีกันทุกครั้งไม่เคยมีครั้งไหนที่ขาดเลยนะฮะขาดตามมาสายแพ็คเขียวอาจจะมีบ้างขาดบ้างนะครับปนๆกันไปบางทีมันอาจจะมีหยุดแข่งอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีให้เปิดการ์ดเขียวอะครับรวมถึงแบบเปิดแพ็คเขียววนด้วยนะมันมักจะมีให้เราเปิดฟรีเสมอนะครับผมแต่ทว่ารอบนี้เนี่ยหลายคนหาไม่เจอนะครับว่าเอออีเวนต์เล่นเปิดฟรีการ์ดเขียวอยู่ไหนนะครับผมปกติอะบางทีมันมีคู่กันใช่ไหมเขียวกับม่วงนะครับผมส่วนใหญ่อะเขียวที่ผ่านมาเท่าที่ผมจำได้เนี่ยเขียวจะมีให้เปิดฟรีเสมอแต่ม่วงอะบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีนะครับผมม่วงมักจะขาดนะครับผมแบบไม่มีอีเวนต์ให้เล่นเปิดฟรีเปิดฟรีแต่เขียวไม่เคยขาดเลยแล้วก็เลยแบบจำแบบโดยธรรมชาติเลยบริสุทธิ์ใจเลยว่าเขียวมันต้องมีเปิดฟรีทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยบางคนอยากได้เนมาเว้ยเนมานะโอ้โหเนมาเขียวอันนี้นะ epic วันจันทร์ค่อยว่ากันเอาเขียวอันนี้ก่อนเนี่ยทำไมไม่มีให้เล่นฟรีนะครับผมสรุปคือนี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะตั้งแต่มีแพ็กการ์ดเขียวมาให้เราได้เปิดกันถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่ไม่มีอีเวนต์ให้เล่นการ์ดเขียวฟรีครับปกติมันจะอยู่ในทัวร์อีเวนต์นะครับคุณกดเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยทัวร์อีเวนต์นะครับผมแล้วก็รางวัลเนี่ยมันก็จะมีบอกว่ารางวัลคืออะไรบ้างนะครับปกติก็จะเก็บแต้มให้ครบ สามพัน แต้มเนาะแล้วก็เปิดฟรีเขียวนะครับผมแต่รอบนี้เนี่ยเหมือนมันจะทับซ้อนกันนะฮะกับ FIFA e World Cup นะครับอันนี้จะมีทัวร์อีเวนต์ใช่ป่ะแล้วก็อันนี้นะฮะอันนี้เนี่ยมีให้เปิดฟรีนะครับผมเป็นเอ่อ chance deal ฟรีเหมือนกันนะครับผมนี่เก็บแต้มให้ครบ สามพัน แต้มตรงนี้แต่ว่ามันเป็นแพ็คม่วงครับ European Club Championship นะครับผมเนาะคนละอันกันครับเก็บแต้มให้ครบ หกพัน ก็ไม่มีนะฮะเก็บแค่สามแต้มไอ้ สามพัน แต้มก็ได้เปิดฟรีม่วงนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะที่เป็น European Club Championship ตรงนี้นะครับส่วนที่เหลือไม่ใช่ไม่มีนะฮะ European Club Tour อันนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าจะใช่จริงๆต้องเป็นอันนี้นะเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันใหม่เหมือนกันนะครับผมแต่ทว่า สามพัน แต้มในนี้ไม่มีฮะไม่รู้ว่าพี่โคลืมใส่มาหรือว่าตั้งใจหรือยังไงไม่รู้นะครับผมแต่คาดว่าคงไม่มีมาแล้วล่ะนะครับบางคนบอกว่าเดี๋ยวให้รอลุ้นวันจันทร์นะครับคิดว่าไม่น่ามีแล้วล่ะ <laughs> ไม่น่ามีนะเพราะแต่แพ็ควันกิจกรรมอีเวนต์วันจันทร์มันก็จะหมดวันจันทร์หน้านะครับแต่ว่าแพ็คเขียวเปิดฟรีอ่ะมันหมดวันพฤหัสมันจะไม่มันจะไม่สอดคล้องกันนะครับบางคนบอกรอลุ้นวันจันทร์แต่ผมส่วนตัวผมว่าไม่น่ามาแล้วนะครับผมก็คือถ้าใครอยากได้เขียวในรอบนี้นะฮะไม่มีฟรีนะครับผมอาจต้องใช้ทองเปิดแล้วเปิดได้สูงสุดสามครั้งนะครับบางคนบอกว่าฟรีไม่ฟรีไม่รู้หรอกแต่ว่าอยากเปิดครั้งที่สี่เพราะเปิดไปแล้วสามครั้งเปิดไม่ได้ก็เลยอยากเปิดครั้งที่สี่นะครับเสียดายไม่มีจริงๆครับผม ต่อมาข้อที่ สี่ นะครับผมมันก็จะเป็นกิจกรรมพ่วงกับ FIFA e-World Cup นะครับซึ่งมันก็จะมีเหรียญเพิ่มเข้ามาประเภทหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Campaign Point นะครับผมผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับเนี่ยเข้าไปดูที่ mission ไม่ว่าจะเข้าไปเล่นตรงไหนนะครับมันก็จะเป็นการสะสมแต้มเหรียญสีฟ้าหรือว่า C Point ตรงนี้นะฮะถ้าเสมอหรือแพ้นะครับผมก็จะได้ สิบ แต้ม ถ้าชนะได้ สิบสอง แต้มนะครับผมเก็บไปเรื่อยๆนะครับเพื่อมาแลกโค้ดกัตตุโซหรือว่าแลกทอง ห้าสิบ ทองตรงนี้นะฮะเนี่ยกัตตุโซก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ้ยหนึ่งร้อยหกสิบ สี่ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับประเด็นคือถ้าสมมุติใครอยากได้กัตตุโซราคามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ point นะครับผมแต่ว่า point ฟ้าเนี่ยเราเก็บได้ maximum สูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ point นะครับด้านบนนะหนึ่งร้อยห้าสิบ point ตอนนี้ผมมีแค่ ห้าสิบแปดทับหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือเราไม่สามารถเก็บได้มากกว่านี้นะฮะหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าในวันนี้ในสัปดาห์นี้นะครับเรายังไม่สามารถแลกกัตตุโซได้นะครับเพราะกัตตุโซใช้ หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นมุกของพี่โคปกติเลยครับผมของดีที่สุดของรางวัล rare ที่สุดในกิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยแกก็มักจะไม่ให้เราได้ง่ายๆในสัปดาห์แรกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้กัตตุโซต้องรอสัปดาห์หน้านะจ๊ะแล้วถามว่าสัปดาห์นี้เนี่ยควรจะแลกพวกทองพวกไอเทมด้านขวามือไปให้หมดเลยหรือเปล่าครับผมรวม point ดูดีๆนะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งอ่าไอ้นี้แลกได้สี่ครั้งเป็นยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้แลกได้ห้าครั้งเป็นยี่สิบรวมทั้งหมดถ้าคุณแลกด้านขวาไอเทมทั้งหมดทุกรายการเลยเนี่ยจะใช้แต้มประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ point นะครับคำถามคือบางคนเนี่ยแลกไปหมดเลยนะครับยังไม่ได้แลกกัตตุโซ่นะแต่แลกไอเทมด้านขวาไปหมดเลยใช้ไปหมดเลยหนึ่งร้อยสี่สิบ point เนี่ยคำถามคือแล้วสัปดาห์หน้าเขาจะแลกกัตตุโซ่ได้หรือเปล่าได้ครับแต้มมันจะลงตัวพอดีนะฮะเพราะอะไรสองสัปดาห์เก็บได้ทั้งหมดสามร้อยแต้มครับไอเทมด้านขวามือถ้าคุณแลกทั้งหมดเนี่ยมันจะมีราคาหนึ่งร้อยสี่สิบแต้มนะครับและคุณจะเหลือเศษหนึ่งแต้มไงเอ้ยคุณจะเหลือเศษสิบแต้มคุณจะเหลือเศษสิบ point นะครับแล้วสัปดาห์หน้าเราก็จะเก็บเพิ่มได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับอีกของเก่าสิบ point เมื่อกี้ที่เราเหลืออยู่นะครับมันก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเพื่อแลกกัตตุโซ่พอดีพี่โคเขาคิดไว้แล้วครับเราสามารถใช้แบบนั้นก็ได้นะครับผมหรือว่าคุณจะไปรอแลกกัตตุโซ่ทีเดียวสัปดาห์หน้าเลยก็ได้หรือคุณจะเก็บไว้ดองไว้แลกทีเดียวเลยก็ได้เหมือนกันแต่แต่ผมแนะนำว่าสัปดาห์นี้นะให้แลกไอเทมไปให้หมดเลยครับทุกคนแลกก่อนได้ใช้ก่อนครับถ้าแลกทีหลังได้ใช้ทีหลังเพราะยังไงสัปดาห์หน้าคุณก็ต้องมาแลกอยู่ดีอะถูกปะเพราะสัปดาห์นี้ยังไงคุณก็แลกกัตตุโซ่ไม่ได้นะครับคุณก็เอาแต้มที่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบแต้มเนี่ยใช้หนึ่งร้อยสี่สิบแต้มแลกไอเทมด้านขวามือให้หมดไปก่อนแล้วกันแล้วเหลือเศษสิบแต้มกับเก็บสัปดาห์หน้าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบรวมเป็นหนึ่งร้อยหกสิบค่อยแลกกัตตุโซ่ดีกว่านะครับหรือคุณจะกลับไปแลกสัปดาห์หน้ามันก็แล้วแต่คุณนะแต่ผมแค่บอกว่าแลกก่อนได้ใช้ก่อนนะครับยังไงคุณก็แลกกัตตุโซ่ไม่ได้อยู่แล้วในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับว่าในเรื่องของ point ฟ้า campaign point ครับ
ゴール素晴らしい。
ยังสวย โอ้เมสซี่ เมสซี่ฟรีนะเว้ยเนี่ยยังไม่ได้อัพด้วยบอกก่อนชนะเรียบร้อยนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับตัวประตูชัยของเลโอเนลเมสซี่นะครับเดี๋ยวดู replay ก่อน
メッシ、ここで笛です。にたいいち、バルセロナ激闘制し、本日の試合は北澤豪さんを解説にお招きしてお送りいたしました。北澤さん、
เฮ้ยทำไมกล้องมันจับอย่างนี้วะ เอ้า replay bug เหรอวะ
いろいろお話ありがとうございました。
ไปจับทำไมประตูฝั่งนี้
ありがとうございました。
replay bug เฉยเลยทุกคน <laughs> ดูมันไปมันไปกล้องไปจับประตูฝั่งเราเฉยเลยดูดิ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับข้อนี้นะทุกคนนะข้อนี้ก็คือในอีเวนต์หนึ่งนะครับผมที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขนะครับผมก็คือว่าเราจะต้องใช้นักเตะห้ามใช้นักเตะตัวซ้ำนะครับผมเนาะ นี่ครับในอีเวนต์ Squad Challenge นะครับผมอันแรกเลยที่เล่นกับบอทนะครับทีม Effort นะครับผมตรงนี้เนี่ยมีเวลา สอง สัปดาห์นะครับผมคือเข้าไปเล่นน่ะบางคนจะงงงวยนะครับว่าเอ้ยทำไมนักเตะโดนแบนใช้นักเตะเพิ่มไม่ได้เมื่อกี้ผมเล่นไปหนึ่งแมตช์นะครับผมแล้วก็คุณดูนักเตะนะจะโดนแบนแบบนี้นะครับผมจะถูกบล็อกไม่สามารถเล่นได้ในกรณีที่นักเตะคนนั้นเนี่ยลงสนามไปแล้วและเราเก็บชัยชนะไปแล้วนะครับเราไม่สามารถใช้นักเตะซ้ำได้อันนี้เป็นเงื่อนไขที่ผมบอกตั้งแต่คลิปวันพุธแล้วล่ะนะครับว่าจะมีเงื่อนไขอะไรแบบนี้นะครับของอีเวนต์นี้นะแต่บางคนก็ยังไม่รู้ไงพอขึ้นแบบนี้ปุ๊บงงเลยนะครับผมอันนี้แค่แมตช์แรกนะครับทุกคนเราไม่สามารถใช้ตัวเดิมซ้ำได้นะครับและทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะไปต่อเนี่ยมันจะบล็อกนะครับนี่มันจะบล็อกนะฮะถ้าเราจะไปเล่นอีเวนต์ที่สองนะครับผมคุณจะต้องเปลี่ยนตัวนักเตะนะฮะ auto ก็ได้ครับเปิบเข้าไปจัดใหม่นะฮะป้าบเข้าไปนะฮะก็เอาตัวสำรองมาเล่นต่อนะครับแต่ประเด็นคือสำหรับใครที่เล่น ไอ ดี ไก่นะฮะหรือว่าเอานักเตะขายไปหมดแล้วเนี่ยนักเตะมันจะไม่พอใช้ผมบอกเลยนะครับผมนี่เหลือแค่นี้เองนี่เป็น ไอ ดี อ่า ไอ ดี ไก่สลาตันนะครับมีแค่ตัวเริ่มต้นเห็นไหมถ้าเกิดผมเล่นไปอีกแมตช์หนึ่งเนี่ยตัวพวกนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะครับถ้าชนะนะถ้าชนะก็จะใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าผมนับดูเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบเอ็ดตัวนะครับผมคือไม่นับตัวสำรองนะฮะถ้าตัวไหนที่ลงสนามตัวจริงไปแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถและและทีมชนะนะครับไม่สามารถใช้ได้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะประหยัดสุดๆนะครับอย่าพยายามเปลี่ยนตัว <laughs> ถ้านักเตะเรามีน้อยนะครับอย่าพยายามเปลี่ยนตัวสำรองนะครับผมแต่ถ้าไม่พอจริงๆอ่ะคุณอาจจะต้องถ้าเกิดอยากจะเก็บอีเวนต์นะเอาไอ้ booster อันสามอันอันในด่านที่ห้านะครับคุณจะต้องไปซื้อพวกการ์ด standard นะครับเนาะการ์ดพวกศูนย์ จี พี ก็ได้นะการ์ดศูนย์บาทอะไรพวกนี้นะเอามาใช้เอามาใช้ก่อนก็ได้ครับใส่ใส่ไปให้มันครบอ่ะที่สำคัญอย่าเปลี่ยนตัวสำรองถ้าเกิดนักเตะไม่พอจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเล่นกับบอทนะครับบอทมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเราตั้ง auto ก็ได้นะครับเมื่อกี้ก็เจอมาเลเซียมาเลเซียไปทีมชาติมันก็ไม่ได้เก่งนักเตะก็ไม่ได้ค่าพลังเยอะอะไรนะครับผมก็แก้ขัดไปก่อนสำหรับใครที่นักเตะไม่พอนะฮะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายครับผมแถมไปละกันซึ่งบางคนน่าจะทราบแล้วนะครับผมก็คือแพ็คเปิดฟรีนะครับผมไมเคิลโอลิเซ่นะครับผมบิสเคอร์เลอร์แจกฟรีที่ได้เปิด ไอ ดี ละ หนึ่ง ครั้งทุกวันทุกวันทุกวันนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผมเมื่อวานนี้เราอาจจะยังมีข้อสงสัยอยู่ว่าสรุปแล้วเนี่ยมันดองได้หรือเปล่านะครับผมจริงๆในคลิปเปิดตามล่าเนี่ยผมก็พูดไปแล้วว่ามันไม่สามารถดองได้นะครับผมถ้าใครไม่ได้เปิดในวันนี้นะฮะไอเปิดฟรีหนึ่งครั้งคูณหนึ่ง remaining หนึ่งเนี่ยครับผม remaining remaining เหลือ หนึ่ง ตรงเนี้ยพรุ่งนี้ถ้าสมมติไม่ได้เปิด มันไม่ได้หมายความว่าจะกลายเป็น remaining สอง นะ จะรวมเป็น สอง แล้วไปเปิดทีเดียว ห้า ครั้ง สิบ ครั้งเหมือนกับแพ็คลาอูเนี่ยไม่ใช่นะครับ ผมทดสอบให้แล้วนะครับผมผมมี ไอ ดี หนึ่งที่ผมเข้าเกมไปเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้เปิดนะครับ พอเช้านี้มาปุ๊บนะฮะหายไปนะครับก็เหลือ หนึ่ง ครั้งเหมือนเดิมก็คือของอันใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเปิดไม่สามารถดองได้ คุณต้องเข้าเกมมานะครับแล้วก็เข้ามาเปิดด้วยทุกวันทุกวันทุกวันนะครับดวงดีก็ได้ไปดวงร้ายก็เสียนะครับในตู้นี้มี สามสิบ ตัวในตู้นะครับผมซึ่งมันจะเป็น limited draw ก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับผมเปิดแล้วเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับอย่าง ไอ ดี นี้เมื่อวานเปิดไป หนึ่ง ครั้งนะครับผมก็จะเหลือ ยี่สิบเก้า นะครับโอกาสที่จะได้มันก็จะมีมากขึ้นเพราะนักเตะมันจะลดลงไป แต่ถ้าว่ากิจกรรมนี้มันมีแค่ สอง สัปดาห์ก็คือ สิบสี่ วันนะครับนั่นหมายความว่าเราก็อาจจะเป็นผู้โชคร้ายเปิดไม่ได้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเปิดได้แค่ สิบสี่ ครั้งนั่นเองจากทั้งหมด สามสิบ ตัวนะฮะที่สำคัญนะครับผมเข้าเกมมาทุกวันนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดเปิดด้วยนะครับเพราะมันไม่เด้งเตือนนะจ๊ะเข้ามาจ้ะ <laughs> เกลือไปอีกหนึ่งครับเนี่ยพอเปิดปุ๊บนะฮะแพ็คนี้มันก็จะหายไป แล้วมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้านั่นเองนะครับผม อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ละกันนะครับผมรวบรวมให้ หก ข้อที่บางคนอาจจะยังงงอยู่หลังจากอัปเดต patch ห้าจุดสองจุดศูนย์ นะครับซึ่งบางอย่างนะครับบางเรื่องบางคนอาจจะทราบแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรดูไปแล้วก็อาจจะคอมเมนต์เพิ่มเติมอะไรก็ได้นะครับผมหรือบางเรื่องผมไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะพูดในคลิปอื่นไปแล้วนะครับอย่างในเรื่องของระบบวิเคราะห์ analysis แต่เนี่ยนะครับผมพูดแบบละเอียดไปแล้วในคลิปหนึ่งนะครับก็ไปรับชมกันได้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาฝีมือตัวเองด้วยนะครับโอเคฮะประมาณนี้ฮะใครไม่ได้ติดตามช่อง bomzaghi four bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I